สวัสดีค่ะ ร้านเจ๊โหดค่ะวันนี้พามาดูเลื่อยยนต์ New West รุ่นใหม่นะคะ หกหกแปดแปด ไอ รุ่นใหม่เขาจะแถมน้ำมันด้วย แล้วก็โซ่บาร์ สิบเอ็ด นิ้วครึ่งนะคะ โดยที่ว่าตัวเปล่าไม่มีขายเหมือน หกแปดแปด แล้วนะคะ มาดูด้านในกันว่ามีของแถมอะไรบ้าง ตัวนี้เป็นตัวใหม่รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ หกแปดแปด เปิดลังใหม่ให้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ จึ๊บจึ๊บเนี่ยค่ะ มีอะไรบ้างด้านในมาดูกันเลยค่ะ คู่มือนะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะ ปลอกบาร์ จะแถม สิบเอ็ด นิ้วครึ่งนะคะ บาร์ สิบเอ็ด นิ้วครึ่งของ New West นะคะ รุ่น หกหกแปดแปด ไอ รุ่นใหม่ จะมีบาร์มีโซ่มาให้ครบ
ท่อไอเสีย
อันนี้ท่อไอเสียนะคะ ต้องไปใส่ประกอบเอง น้ำมัน New West หนึ่งลิตรนะคะ เป็นโฉมใหม่นะคะ โฉมใหม่จะขวด ร่องอย่างนี้นะคะ หนึ่งลิตร แฮนด์จับมือเบรกใช่ไหม
มือเบรก
อ่า เดี๋ยวจะประกอบให้ดูนะคะ ถังน้ำมันผสม วิธีการใช้นะคะ ถ้าเป็นน้ำมัน New West ก็ดูตรงที่ ห้าสิบต่อหนึ่ง เวลาใส่น้ำมัน เบนซิน เก้าหนึ่ง หรือ เก้าห้า ถ้าใส่เลข สิบ ออโตลุกก็ดูฝั่งนี้ก็ต้องใส่เลขสิบอย่างนี้ ถูกต้องไหม
ถูกต้อง
แล้วก็ผสม ต่อไป เลื่อยยนต์ หนึ่งตัว โซ่ หนึ่งเส้นของ New West นะคะ
โอริกอน
เออ ของ OREGON มันกับแบรนด์เดียวกันหรอวะ อ่า ต่อไป ชุดประแจของแถม ตามนี้ค่ะ ลูกค้า พอส่งสินค้าไปถึงนะคะ ลูกค้าก็แกะตัวเครื่องออกมา แล้วก็เอาฝาครอบ บาร์ด้านข้างนะคะ มาประกอบ แบบนี้ ถ้าใครจะใส่บาร์ใส่โซ่ก็ใส่เข้าไป แล้วก็ปิดฝาครอบ ตัวนี้นะคะ ไป อันนี้ตัวอย่างนะคะ ก็รุ่นใหม่ค่ะ New West หกหกแปดแปด ไอ นะคะ โฉมใหม่ รุ่นนี้จะแถมโซ่บาร์ สิบเอ็ด นิ้วครึ่งนะคะ ของ New West เลย เนี่ยค่ะ ของดีของแท้ New West จากแบรนด์ OREGON ค่ะ สนใจติดต่อร้านเจ๊โหดได้ค่ะ ของดีของแท้ New West หกหกแปดแปด โฉมใหม่รุ่นใหม่นะคะ ไม่มีตัวเปล่าขายนะคะ ตัวนี้จะแถมทั้งโซ่บาร์ น้ำมัน และท่อไอเสียให้ลูกค้าได้เปลี่ยน แล้วความแรงจะแรงขึ้นนะคะ หรือใครต้องการให้เจ๊โหดให้ช่างเขาเปลี่ยนให้เลยนะคะ ก่อนจัดส่งเราก็ยินดีทำให้สินค้าร้านเราเราทำให้จัดเต็มให้ทุกตัว test ก่อนส่งให้ทุกคนนะคะ ไม่ต้องน้อยใจเราปรับจูนแต่งให้พร้อม ถ้าต้องการเปลี่ยนให้บอกจะจัดให้จะทำให้ก่อนส่งค่ะ ตามนั้นค่ะ ชอบกดไลค์อยากได้ให้กดสั่งซื้อที่ร้านเจ๊โหด บุญสุขเกษตร สี่สิบเก้า อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์จัดส่งให้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ปิดทุกวันอาทิตย์นะคะ ลูกค้าอ่าลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อ add ไลน์ร้านได้นะคะ วันหยุดงดรับสายงดตอบไลน์นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ